เขียนให้เลยบอก
ตัวเดียวเม็ดเดียวลูกผู้ใดบ่ซื้อผู้นั้นบ่ถือ
สวดใส่ให้ออกเด้อปู่เด้อ ตะโกนเสียงสวรรค์ให้ FC ได้ฟังแหน่ FC หลายๆก็มา
เฝ้าสิเมื่อแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
ไปอยู่ค่ะว่า ไป เอากาแฟไปส่งเพิ่นลังหนึ่ง จะมาให้5ปี ลูกหลานก็ดวงดีค่ะนี่ค่ะปู่ มาเฮ็ดธุรกิจแล้วก็ได้มีโอกาสได้มากราบปู่นำ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเขียนให้นะครับ
เจริญบุญเจริญทรัพย์
นี้นะครับกำลังจะเขียน
อำนาจวาสนาตบะเดชะบุญ
สิกลับมาแหละค่ะปู่ได้กับลูกหลานก็สิกลับมาว่าจะ
เขียนใส่กระดานให้ใบเสร็จ
อันนี้ล่ะซื้อหวยตัวนี้ล่ะได้กลับมาแน่นอนลูก วิทยาทานังมหาพุทโธเสตินันตังจงมาเกิดบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนาตบะเดชะบุญบารมีข้าพเจ้าขอเป็นแก้วมณีโชติวาสนาสิทธิกัมมังมหาพุทโธจงมาเกิดพุทโธบังเกิดธัมโมบังเกิดเกิดพุทโธธัมโมพุทธายะมะอาอูจงไหลเข้าสู่มาปุถภูมิอำนาจวาสนามหาพุทโธเสตินันตังปู่เทพเด้อลูกเด้อ
หลานได้กลับมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำอยู่
เขียนซื้อนามสกุลทิมไว้ลูก กูสรุปแล้วจะได้โทรบอกเอาเงินมาสั่งวัดสั่งอนุสงฆ์สั่งองค์พระประธานน้ำเพิ่น ขอให้มั่งให้ดีให้มีแมนเด็กตัวเดียวใส่เอาลูกใส่เอาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ขอกรรมวิทยามหายานในครั้งนี้ก็เป็นโคดมหามุนีเจ้า
อ๋อคุณสมึงคุณ
ไปลูกเดินทางสวัสดิภาพ
อันนี้ไลฟ์สดนะครับรับชมไลฟ์สดเลยนะครับไม่ได้ stream นะครับไลฟ์สดสดเลย
เดี๋ยวก็ได้มาขายด้วยดู
ก็
เมื่อหนากูสิไปพิธีหวยหลามาลูก
ก่อนที่ไลฟ์สดนี้ผมก็
แม่นบ่ค่ะ
ผู้ใดบ่ซื้อกาแฟเจ้าผู้นั้นบ่ถือหวยกูสิว่า
ว้ายสั่งคือว่าดีแท้
อันเพิ่นบ่กินบ่เป็นผู้ใดบ่ซื้อกาแฟแต่บ่ปู่เทพผู้นั้นบ่ถือหวย แม่นบ่ ดูแลกันเด้อเจ๊ดูแลกันเด้อ
อันไหนค่ะ เอา ปู่บอกไป
อ๋อดึงมาให้ผู้นึงอ่ะเอาอันนี้ล่ะมาเป็นบุญลูกมาเป็นบุญสมใจไง เออ ถ้าพร้อมหรือยังลูกสิเริ่มหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
ลาเขาหวยน้ำเพิ่นก็นอกไปเดินดงต่อเนาะลูกเนาะ เอาวะล่ะ
เอาครับ
สาธุสาธุปุมามาปุมาสิทธิ
เฮงเฮงเฮง
เสตินันตังบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนา
ป้าโยพารวยจ้า
อำนาจวาสนาจะนำไปจะตามมหาพุทโธเจ้าจงเป็นสิงห์กาจงเป็นอริยเมตไตรมายานคุณบันดาลจงบังเกิดคุณบันดาลจงบังเกิดพุทธอาราธนาธรรมอาราธนาสังฆอาราธนามหาพุทโธจง ตัวเดียวม้วนเดียวลูก ตัวเดียวม้วนเดียว
ตัวเดียวม้วนเดียว โอ้ชัดเจนครับ
076 076
กับ 51
กับ 51
4
ปู่เทพเสียงสวรรค์
หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆโชว์กันทุกคนนะครับ แล้วก็พิมพ์
076 76 แล้วก็ 51จ้า
076 076 51 51เม็ดเดียวตัวเดียวลูก
ปู่เทพเสียงสวรรค์
ได้ยินบ่น้อย
สาธุจ้า
ได้ยิน
ยินมาหน่อยได้ยินมาหน่อย
FC ได้ยินบ่ครับผม
แชร์กันไปขอคนละแชร์
7667 7677บุญยฤทธิ์51ตัวเดียวลูก51ตัวเดียว
เรียบร้อย
076 51
76 51 76 51ลูก
ได้ยินหรือยังครับชัดเจนไหมครับผม
076 กับ 51 ครับ ภาพไม่ชัด 076 กับ 51
ภาพไม่ชัด 076 กับ 51 ครับ ฟังเสียงเอานะ ฟังเสียงเอา
76 76 76 76 51 51 51 51
สาธุ
เม็ดเดียวตัวเดียวเม็ดเดียวตัวเดียว
สาธุ แต่พิจารณาเอาเลยครับเด้อ
ครับผมชัดเจนครับ
ครับแชร์